มวยคู่ค้ำของรายการศึกวันทรงชัยครับจากสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยครับพบกับเปเป้เล็กต่อหลักสอง หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดณรงค์ธนาจันทร์ ฤทธิ์ลือชาครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยครับ ยกสามครับปล่อยตัวมาให้ดูครับ สิบเอ็ดแปด ครับเปเป้เล็กต่อ แข้งขวาของเพชรเมืองย่าครับ แม่โกกขมสีทองเชียว แข้งซ้าย เดิน พยายามใช้หมัดนะครับเปเป้เล็ก ในครับ ในก็หาเหลี่ยมตีครับ เองตีมะฆ่าคืนไป สู้ทุกลูกครับเพชรเมืองย่า เจอแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ แทงเข่าซ้ายครับเปเป้เล็กซ้ายอีกทีหนึ่ง ซ้ายครับทำได้ทำครับทำได้ทำครับ กระทุ้งซ้ายไป เสียบซ้ายอีกทีหนึ่งครับ แหมในดูดีครับในดูดีครับทางด้านของเปเป้เล็ก เพชรเมืองย่าก็มาตีขวา กรรมการแยก เพชรเมืองย่าขยับครับแข้งขวาครับก็ลูกศิษย์ของสุดสาครสอกลิ่นมีครับ เอาละครับหมัดกับแข้ง หมัดกับแข้งครับเจอแข้งซ้ายโต้ขึ้นด้วยขวาครับ พยายามจะกวาดล่างครับเปเป้เล็ก ในครับสู้ในดีกว่าครับของมาร์คของมาร์ค ล็อกลัดเจอเข่าขวาครับ ตีซ้ายโต้ครับเปเป้เล็ก จับได้จับได้ดีครับแล้วก็ตีได้ด้วยครับ กรรมการณรงค์แยกออกมาครับเพชรเมืองย่าเดินวางซ้ายครับซ้ายครับ แล้วก็แลกหมัดครับ ตั้งแขนแทงเข่าขวาครับเปเป้เล็กเสียบซ้ายอ้าวเจอเหลี่ยมเอาเหลี่ยมมาช่วยครับ ซ้ายครับออกอาวุธสัตว์ยาวๆอย่างนี้ทางด้านของเพชรเมืองย่าดีครับแต่ว่าในครับ ในเปเป้เล็กก็ตีไม่ยั้ง เด้งตีขวาสู้ครับ เด้งสู้อาเสียบซ้ายครับให้มันรู้ไปครับมีเท่ากันหมดครับอาวุธ อยู่ที่จะออกไม่ออก กระทุ้งขวาฟันศอกซ้ายครับเปเป้เล็ก ตั้งแขนไว้แทงเข่าซ้าย เพชรเมืองย่าพยายามสู้เข่าแต่ว่าแหมดูครับเปเป้เล็กแข็งแรงครับ ผลักออกระหว่างแข้งขวาครับเพชรเมืองย่าแต่ว่าในครับแหมนอกกับในนะครับนอกกับในครับในดูดีกว่าเล็กๆนะครับเปเป้เล็ก เสียบขวาไป เสียบซ้ายโต้ครับเปเป้เล็กเพชรเมืองย่าเจอซ้ายของเปเป้เล็กครับ ตีขวาครับเปเป้เล็ก ตีดีครับจะว่าไปแล้ว เสียบขวาครับเปเป้เล็ก เพชรเมืองย่าก็รวบแล้วห่มตีสู้ เดินต่อครับซ้ายเจอขวาของเปเป้เล็กฟันศอกมาแทงข่าวแข้งซ้ายของเพชรเมืองย่า หมดยกครับ อืมมันหยดติ๋งครับสนุกพลิกไปพลิกมาครับ เพชรเมืองย่านี่มาแทนเรียวไผ่อสนิทพันธ์นะครับ แต่ว่าก็ซ้อมอย่างต่อเนื่องครับ ยกที่สี่ครับตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเสิร์ฟเล็กน้อยนะครับเป็นทางด้านของเพชรเมืองย่าครับต่อ สิบเอ็ดแปด ครับ ได้นอก แต่ว่าในนี่ นี่ครับ ต้องโต้ครับเพชรเมืองย่านอกก็ดีแล้วครับ ส่วนเปเป้เล็กก็พยายามเดินคล้องตีครับ เจอแข้งซ้าย วางแข้งครับ กดแขนหาเหลี่ยมตีอยู่เสียบซ้ายมาแทงมาเสียบขวาครับเจอแข้งขวา หมัดหนึ่งสองครับแข้งซ้ายอืม มาหลากหลายครับงัดศอกแทงเข่าขวาไป พยายามจะดึงไม่ไปแหมกระทุ้งขวาเอาลื่นหน่อย แข้งซ้ายสวยครับเพชรเมืองย่าครับเจอซ้ายของเปเป้เล็กเนี่ยครับ เปเป้เล็กต้องขยันออกด้วยครับ แข้งมันก็ต้องแลกแข้งแหละครับ แข้งซ้ายเปเป้เล็กเจอขวาของเพชรเมืองย่า อ่าช็อตนี้นี่ตีประคองเลยนะครับเพชรเมืองย่าครับ แข้งซ้ายโอ้ดูดูยุบยุบไปครับเปเป้เล็กครับ โอ้อาการมันออกครับ เนี่ยพอเพชรเมืองย่าลงล่างก็ตีลำบากครับ แล้วไม่ฮึดฮัดด้วยครับ ต่อยหมัดก็ค่อมไปเจอเข่าขวาของเพชรเมืองย่าซะอีก โอ้ในตีไม่ได้ครับตีได้อยู่ดีๆครับเรี่ยวแรงหายแน่ครับแบบนี้ แข้งขวาของ เพชรเมืองย่า ซ้ายเกี่ยวแล้วแทงซ้ายครับ ชักจะเดินเดินหยุดหยุด เจอแข้งซ้ายพยายามใช้หมัดมาช่วย โอ้ดูครับ ต้นยกนี้ตีได้ดีๆอยู่แล้วเชียวครับเปเป้เล็ก ยกสามก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ วงในเห็นเลยว่าก็เหนือกว่าครับเปเป้เล็กแต่ว่าวงนอกนี่ต้องให้ครับเพชรเมืองย่าออกแข้งได้คมกว่า มีลูกหนักด้วยครับ หันไปมองทีมงานครับ ทีมงานก็ หันหลังเล่นแล้วครับหันหลังเชียร์แล้ว แข้งซ้ายครับซ้ายหน้า พยายามเดินใช้หมัดครับ หมัดขวาแทงเข่าซ้ายไป คีบ ตีแม่ ก็มาตีตีไม่เจ็บซะแล้วครับ โอ้จบด้วยแข้งขวาครับเพชรเมืองย่า นี่ครับชูกำปั้นมั่นใจครับ ชาวต่างชาติมากันเยอะนะครับ รวมลิงไซส์ชั้นสองชั้นสามก็ร่วม สามร้อยคนนะครับ เกินสามร้อยครับ ยอดที่ล้านหนึ่งแสน จะมาตีเข่าเอายกสุดท้ายพอเจ้าประคุณ ยกสี่ไม่ฮึดฮัดขึ้นมา โอ้ยกสี่ต้องบอกว่าคือมวยนะให้คะแนนทุกยกสำคัญทุกยกแหละครับ แต่ว่ายกที่ว่ากันว่าสำคัญที่จะพอ มองเห็นอนาคตก็ยกสี่ครับ ยกสี่ไม่เร่งจะมาเร่งยกห้ามันจะผ่านไหมล่ะครับพยายามฟันศอกครับ เปเป้เล็ก เพชรเมืองย่านะเห็นหมดแล้วครับนี่ครับ ออกอาวุธสเปะสปะไปแล้ว เก๋าเลยครับโชว์เก๋าเลยครับเพชรเมืองย่า ฟันศอกน้ำหนักก็ไม่มี เขาตั้งแขนไว้ดีครับ อ่ามีหน้าสะบัดเล็กน้อยอัปเปอร์คัตซ้ายสวย ไม่เล่นด้วยครับเพชรเมืองย่า ถีบไว้ รอเสียงระฆังครับเนี่ยครับโนเนียไปเรื่อย นับถอยหลังแล้วครับกองเชียร์ หมดยกสุดท้ายครับ นี่ สะใจครับ นักมวยสะใจดีใจมีความสุขกองเชียร์ก็มีความสุขไปด้วย กรรมการณรงค์ธนจันทร์ครับรวบรวมคะแนนครับ สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด สามเสียงเลยนะครับจากนรินทร์ผ่องหิรันธนดลอยู่เบิกแล้วก็พันตำรวจตรีสัญญารัตนไพรวงศ์ เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยครับ อาศัยวงนอกแล้วก็ในพยายามสู้ครับตีสู้เอาชนะเปเป้เล็กต่อหลักสองไปสนุกครับ